สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK แนะนำรถเก๋งสวยๆ สภาพดีให้ชมนะคะ คันนี้เป็นรถ Honda Jazz ปี 06 ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,500 cc idsi นะคะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ เครื่องดีนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่านช่วงล่างแน่นๆ ยางดีปี 2022 ค่ะ เกือบใหม่เลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ไปใช้งานกันได้ยาวๆค่ะ บอดี้รถสวยได้เดิมๆค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะคะ สีเดิมบางค่ะทุกท่านภายในสะอาด ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบค่ะ รถพร้อมใช้นะคะ ขับกลับได้เลยค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ภาษีไม่ขาด เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ ราคา 98,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายเข้าชมรถก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์โดยตรงของท่าน แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า แต่จะมีรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิป หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจนะคะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ